คุณกำลังรับชมสารคดีจากคนค้นโลกครับ พบสัญญาณที่อาจบ่งชี้ถึงสิ่งมีชีวิตในอดีตบนดาวอังคาร บนหินลายเสือดาว ขอบคุณข้อมูลจาก บี บี ซี ดอท คอม ครับ มีการค้นพบหินบนดาวอังคาร ซึ่งอาจเชื่อมโยงถึงความเป็นไปได้ว่าเคยมีสิ่งมีชีวิตในอดีต และอาจเป็นหลักฐานที่น่าตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยพบมา องค์การนาซารายงานว่ายาน Perseverance ตรวจพบหินโคลนลักษณะผิดปกติในร่องแม่น้ำที่เต็มไปด้วยฝุ่นบนดาวอังคาร หินเหล่านี้มีลวดลายแปลกตา ทำให้มีการตั้งชื่อเล่นว่าจุดเสือดาวและเมล็ดฝิ่น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าลวดลายดังกล่าวเกิดจากแร่ธาตุที่ก่อตัวขึ้นจากปฏิกิริยาเคมี โดยตั้งข้อสันนิษฐานว่าแร่ธาตุเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับจุลินชีพโบราณที่เคยอาศัยอยู่บนดาวอังคารแม้นักวิทยาศาสตร์จะยอมรับว่าแร่ธาตุดังกล่าวอาจเกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยาตามธรรมชาติ แต่องค์การนาซายืนยันว่าการค้นพบนี้มีความสำคัญมากพอที่จะจัดให้อยู่ในเกณฑ์ที่นาซาเรียกว่าเข้าข่ายเป็นสัญญาณชีวภาพ นี่เสมือนเป็นใบเบิกทางให้มีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อตอบคำถามว่าลวดลายดังกล่าวอาจมีต้นกำเนิดมาจากสิ่งมีชีวิตหรือไม่ศาสตราจารย์ซันจีฟ คุปตา นักวิทยาศาสตร์ด้านดาวเคราะห์จากมหาวิทยาลัย Imperial College London และเป็นหนึ่งในผู้เขียนงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature กล่าวว่า เรายังไม่เคยพบอะไรแบบนี้มาก่อน นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจมาก เขาอธิบายว่านักวิทยาศาสตร์พบคุณลักษณะบางประการในหินดังกล่าว ซึ่งหากพบบนโลกก็สามารถอธิบายได้ว่าเกิดจากกระบวนการทางชีวภาพ เช่น กระบวนการของจุลินชีพ ดังนั้นยังไม่มีการระบุว่ามีการพบสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร แต่เรายืนยันว่าหินเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การติดตามต่อ ทางเดียวที่จะยืนยันว่าแร่ธาตุบนดาวอังคารเกิดจากจุลินชีพหรือไม่นั้น คือการนำตัวอย่างหินกลับมายังโลกเพื่อวิเคราะห์ องค์การนาซาและองค์การอวกาศยุโรปได้เสนอภารกิจนำตัวอย่างจากดาวอังคารกลับมายังโลก อย่างไรก็ตามอนาคตของโครงการนี้ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เนื่องจากองค์การนาซากำลังเผชิญกับการตัดลดงบประมาณครั้งใหญ่จากข้อเสนอในงบประมาณปี สองพันยี่สิบหก ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ และภารกิจนำตัวอย่างจากดาวอังคารกลับสู่โลกเป็นหนึ่งในโครงการที่ถูกยกเลิก แม้ปัจจุบันดาวอังคารเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งและหนาวเย็น แต่หลักฐานทางธรณีวิทยาชี้ว่าเมื่อหลายพันล้านปีก่อน ดาวเคราะห์ดวงนี้เคยมีชั้นบรรยากาศหนาแน่นและมีน้ำ อันเป็นสภาพแวดล้อมที่อาจเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต องค์การนาซาส่งยาน Perseverance ลงจอดบนพื้นผิวดาวอังคารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อค้นหาสัญญาณของชีววิทยา ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา ยานได้สำรวจหลุมอุกกาบาตเจเซโร ซึ่งเคยเป็นทะเลสาบโบราณที่มีแม่น้ำไหลเข้ายาน Perseverance ค้นพบหินลายเสือดาวดังกล่าวเมื่อปีที่แล้วที่ก้นหุบเขา ซึ่งถูกกัดเซาะโดยแม่น้ำในบริเวณที่เรียกว่า Bright Angel Formation นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าหินเหล่านี้มีอายุราว สามจุดห้า พันล้านปี และเป็นหินโคลน ซึ่งเป็นหินเนื้อละเอียดที่เกิดจากดินเหนียว โจเอล ฮูโรวิท นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสโตนีบรุก รัฐนิวยอร์ก และผู้เขียนหลักของงานวิจัยฉบับนี้กล่าวว่าเรารู้แทบจะทันทีเลยว่ามีเคมีบางอย่างที่น่าสนใจเกิดขึ้นในหินเหล่านี้ เราจึงตื่นเต้นกันมากตั้งแต่แรก ยาน Perseverance ใช้เครื่องมือหลายชนิดในห้องปฏิบัติการที่ติดตั้งอยู่บนตัวยาน เพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบของแร่ธาตุในหิน หลังจากการวิเคราะห์เสร็จสิ้น ยานได้ส่งข้อมูลกลับมายังโลก เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ทำการศึกษาเพิ่มเติม ดอกเตอร์ฮูโรวิทอธิบายว่าเราคิดว่าสิ่งที่พบคือหลักฐานของชุดปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นในโคลน ซึ่งทับถมอยู่ก้นทะเลสาบ และดูเหมือนว่าปฏิกิริยาเคมีเหล่านี้จะเกิดขึ้นระหว่างโคลนกับสารอินทรีย์ ซึ่งทั้งสองอย่างได้ทำปฏิกิริยากันจนเกิดเป็นแร่ธาตุชนิดใหม่ เมื่อเทียบเคียงกับสภาพแวดล้อมที่คล้ายกันบนโลก ปฏิกิริยาเคมีที่ก่อให้เกิดแร่ธาตุนั้น มักมีจุลินทรีย์เป็นตัวขับเคลื่อน ดอกเตอร์ฮูโรวิทกล่าวว่า นั่นคือหนึ่งในคำอธิบายที่เป็นไปได้ ว่าลักษณะเหล่านี้เกิดขึ้นในหินได้อย่างไร เขายังกล่าวเสริมด้วยว่านี่เป็นการตรวจพบสิ่งที่เข้าข่ายเป็นสัญญาณชีวภาพที่ชี้ชวนให้เชื่อที่สุดเท่าที่เราเคยมีมาเหล่านักวิทยาศาสตร์ยังได้ศึกษาความเป็นไปได้ที่แร่ธาตุเหล่านี้จะเกิดขึ้นโดยไม่มีจุลินชีพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และได้ข้อสรุปว่ากระบวนการทางธรณีวิทยาตามธรรมชาติก็อาจเป็นสาเหตุของปฏิกิริยาเคมีดังกล่าวได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามกระบวนการเหล่านั้นมักต้องอาศัยอุณหภูมิสูง ซึ่งหินที่พบดูไม่เหมือนว่าเคยผ่านความร้อนมาก่อนเราพบว่ามันเป็นไปได้ยากที่จะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยคำอธิบายที่ไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทางชีวภาพ แต่เราก็ยังไม่สามารถตัดความเป็นไปได้นั้นออกไปได้ทั้งหมด ดอกเตอร์ฮูโรวิทกล่าว ยาน Perseverance ได้เก็บตัวอย่างหินระหว่างการสำรวจดาวอังคาร รวมถึงหินที่พบในบริเวณ Bright Angel Formation โดยได้บรรจุตัวอย่างหินไว้ในกระป๋องพิเศษ และจะนำไปวางไว้บนพื้นผิวดาวอังคาร เพื่อรอจนกว่าจะมีภารกิจนำวัตถุนั้นกลับมายังโลก องค์การนาซายังไม่สามารถยืนยันแผนการสำหรับภารกิจนำหินนี้กลับมายังโลกได้ เนื่องจากกำลังเผชิญกับความเสี่ยงจากการตัดงบประมาณ ขณะเดียวกันจีนกำลังดำเนินแผนภารกิจนำตัวอย่างจากดาวอังคารกลับมายังโลก โดยอาจเริ่มปล่อยยานในปี สองพันยี่สิบแปด แม้การตัดสินใจยังอยู่ระหว่างการพิจารณา แต่นักวิทยาศาสตร์หลายคนแสดงความกระตือรือร้นที่จะได้สัมผัสกับตัวอย่างหินเหล่านี้ผ่านถุงมือของตนเอง เราจำเป็นต้องเห็นตัวอย่างหินเหล่านี้กลับมายังโลก ศาสตราจารย์ซันจิฟ คุปตากล่าว เขาเสริมว่าผมคิดว่าเพื่อให้มั่นใจอย่างแท้จริง นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ต้องการเห็นและตรวจสอบหินเหล่านี้บนโลก นี่คือหนึ่งในตัวอย่างหินที่มีลำดับความสำคัญสูงที่สุดที่เราต้องนำกลับมา แล้วมนุษย์จะหาเอเลี่ยนเจอที่ดาวดวงไหนภายในช่วงทศวรรษหน้า จงลืมเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ รวมทั้งเอเลี่ยนที่ชอบลักพาตัวมนุษย์ไปเสียก่อน เพราะเรื่องราวต่อจากนี้จะอธิบายให้คุณเข้าใจได้ว่า นักวิทยาศาสตร์ตัวจริงกำลังค้นหาสิ่งมีชีวิตในดาวดวงอื่นกันอย่างไร เรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวมักถูกพูดถึงด้วยความตื่นเต้น ความคาดหวังว่าจะพบสิ่งมีชีวิตในดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของพวกเราอย่างมาก และยังเป็นแรงบันดาลใจต่อหนังสือ รายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์ รวมไปถึงทฤษฎีสมคบคิดแปลกๆ ท่ามกลางจินตนาการมากมายที่มักจะวาดภาพคนตัวเล็กๆสีเขียวให้เป็นเอเลี่ยนในโลกของความเป็นจริงยุคปัจจุบันการพยายามไล่ล่าหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวได้เกิดขึ้นแล้ว และมันไม่ใช่เรื่องวิทยาศาสตร์นอกกรอบหรือแนวคิดซึ่งยังเป็นที่ถกเถียง ทว่าการค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาว เป็นกระบวนการที่มีระบบระเบียบ ซึ่งบรรดานักวิทยาศาสตร์กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ โดยคาดว่าจะเห็นผลลัพธ์ได้ภายในไม่เกินหนึ่งทศวรรษข้างหน้า หากจะอธิบายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ปัจจุบันการตามล่าหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกยังคงดำเนินอยู่หลายโครงการเช่นบนดาวอังคารมีหุ่นยนต์ตระเวนสำรวจตัวหนึ่ง กำลังเก็บตัวอย่างเพื่อค้นหาร่องรอยเบาะแสของสิ่งมีชีวิตว่าเคยมีอยู่บนดาวเคราะห์สีแดงแห่งนี้หรือไม่ นอกจากนี้ยังมียานสำรวจอีกหลายลำที่กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปเยือนดวงจันทร์น้ำแข็งในระบบสุริยะของเราเพื่อค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิต ในขณะเดียวกันบรรดานักดาราศาสตร์ก็เริ่มค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาว ด้วยการมองหาสารประกอบในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ เพื่อใช้เป็นเบาะแสบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิต เช่นเดียวกับการมองหาสัญญาณจากอารยธรรมทรงภูมิปัญญา ที่อาจจะบังเอิญหรือตั้งใจติดต่อสื่อสารกับเรา ผมคิดว่าในอีกสิบปีข้างหน้าเราน่าจะได้พบหลักฐานบางประการที่บอกได้ว่ามีสารอินทรีย์อย่างใดอย่างหนึ่งบนดาวเคราะห์บางแห่งที่อยู่ไม่ไกลหรือไม่ ลอร์ดมาร์ตินรี ราชบัณฑิตดาราศาสตร์แห่งสหราชอาณาจักรกล่าว หากว่าเอเลี่ยนมีอยู่จริง พวกเขาคงไม่ปล่อยให้เราหาเจอได้โดยง่าย ความพยายามเริ่มแรกในการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลก หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าสถาบันเซติ ได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยมีเหล่านักดาราศาสตร์ร่วมกันค้นหาสัญญาณวิทยุที่คาดว่าถูกส่งมาจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เคยเชื่อกันว่าดาวอังคารมีคลองและแม่น้ำที่เป็นแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิต แต่ต่อมากลับพบว่าดาวอังคารเป็นพื้นที่แห้งแล้งกันดาร ส่วนดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่นๆที่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ ก็มีขนาดเล็กมากเสียจนการหาพวกมันให้เจอเป็นเรื่องยาก และยิ่งไม่ต้องพูดถึงการพยายามศึกษาสิ่งต่างๆบนดาวเคราะห์เหล่านั้นเลย เพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาว เราจำเป็นต้องปรับวิธีการค้นหาให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้น รวมทั้งเตรียมพร้อมกับความเป็นไปได้ว่าการสำรวจเบื้องต้นอาจจะพบเพียงหลักฐานเล็กๆน้อยๆ เช่นจุลินทรีย์ หรือตัวบ่งชี้ทางเคมีที่อาจพบได้ในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไป เมื่อเปรียบเทียบกับจินตนาการแบบภาพยนตร์ฮอลลีวูด ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวการติดต่อครั้งแรกกับมนุษย์ต่างดาวอย่างน่าตื่นเต้น การค้นพบเพียงจุลินทรีย์หรือตัวบ่งชี้ทางเคมีเช่นนี้ อาจดูเหมือนเป็นการจบแบบหักมุมไปหน่อย แต่ถึงกระนั้นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ก็จะเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับตำแหน่งแห่งที่ของเราในจักรวาลไปอย่างสิ้นเชิง นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจาก บี บี ซี ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆจากคนค้นโลกครับ